กับลูกเราที่นอนทรมานแต่คนที่ทำลูกเราได้กลับมานอนที่บ้านพ่อแม่คงได้กอดพ่อแม่คงได้หอม ได้กลับเรียนหนังสือ ใช้ชีวิตธรรมดาเหมือนกับว่าที่ผ่านมาเขาฝันร้ายแล้วก็ตื่นแล้วแล้วลูกผมล่ะ
นะ โดยเฉพาะ ที่ จีโน่ดูเหมือนจะถูกตั้งข้อหา
โดยที่ไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะให้การไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะ โต้แย้งข้อกล่าวหาแล้วก็ระหว่างนี้สำนวนต้องดำเนินต่อไปเพราะมีกรอบเรื่องเวลาผมถามว่าแล้วในส่วนของลูกชายผมเนี่ย รูปการหรือสำนวนคดีจะเป็นยังไงครับ
คุณพ่อคุณแม่ต้องการจะบอกกับสังคมเพื่อจะขอความเป็นธรรม นายกัตฝ่ายชาย ตอนที่ให้สัมภาษณ์แล้วจะถูกจับกุมเนี่ยนะ เขาอ้างว่าที่ทำไปเพราะโกรธแค้นจีโน่ ที่หลอกแฟนสาวไปล่วงละเมิดที่บ้านของจีโน่ โดยวันเกิดเหตุตนนัดกับฝ่ายน้องออยมากินข้าวปรับความเข้าใจหลังจากระหองระแหงกัน แต่ปรากฏว่าเขาอ้างว่าจีโน่โทรศัพท์มาหาออยพอดี แล้วก็บอกว่าจะพาไปที่บ้านอีก เพื่อจะให้ไปร่วมหลับนอน ตนก็เลยบอกกับแฟนว่าจะไปด้วยต้องการจะไปเคลียร์โดยยืนยันว่าไม่ได้วางแผนมาก่อน ที่ต้องไปหลบหลังพงหญ้าระหว่างจีโน่มาโดยออยนั่งอยู่ที่ป้ายรถเมล์รอจีโน่ เขาอ้างว่าถ้าคู่กรณีนั่งอยู่ด้วยคงไม่กล้าลงมาคุย ส่วนขวดน้ำมันไม่ได้พกมาแต่แรกเพิ่งถ่ายน้ำมันออกจากรถตอนที่มาส่งแฟนที่ป้ายรถเมล์เพราะรู้ว่าถ้าต่อยตัวต่อตัวตัวเองจะแพ้เพราะคู่กรณีตัวใหญ่กว่า และด้วยความแค้นก็เลยออกจากพงหญ้าบุกเข้าเอาน้ำมันราดแล้วจุดไฟเผาโดยไม่คิดถึงผลที่ตามมาฝ่ายน้องออยยืนยันว่ายังไม่ได้คบกับจีโน่ เพียงแต่ระหองระแหงกับกัตแล้วจีโน่เข้ามาคุยด้วย ช่วงที่คุยกัน ออยอ้างว่าจีโน่หลอกไปล่วงละเมิดที่บ้านโดยหลอกให้ไปใช้คอมที่บ้านเพื่อพิมพ์งานเพราะเธอไม่มีคอมทำงาน หลังจากล่วงละเมิดแล้วก็ขู่ว่าจะเอาเรื่องบอกคนอื่น แล้ววันเกิดเหตุจีโน่โทรศัพท์มาหาเธอก่อนเพื่อจะมารับไปที่บ้าน ตนก็เลยบอกกับนายกัตแฟนหนุ่ม แฟนก็เลยขอให้พาออกไปเคลียร์โดยไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ ไม่ได้วางแผนกันมาก่อน ถามว่าทำไมถึงไม่เข้าไปช่วยหรือไม่ร้องขอความช่วยเหลือเพราะจีโน่ทุรนทุรายอยู่ตรงหน้า เธอบอกว่าตกใจทำอะไรไม่ถูก แต่ แม่ของฝ่ายของออยเนี่ยนะฮะ บอกนะครับว่า คิดว่าออยให้การอย่างนั้นเป็นเพราะว่ากลัวนายกัต เพราะแม่ของออยเองเนี่ยนะแม่ของฝ่ายหญิงบอกนะครับว่าลูกสาวจริงๆเลิกกับกัตแล้วประมาณ6 เดือน เพราะกัตเป็นคนน่ากลัว หลังจากเลิกกับกัตลูกสาวก็มาคบกับจีโน่เกือบ2 เดือน อันนี้แม่ของออยบอกเองนะฮะ ทั้งนี้จีโน่เป็นคนดีมีสัมมาคารวะกับผู้ใหญ่ ช่วงทั้งคู่คบกันนายกัตเคยตามมาขู่ถึงบ้าน ทำให้แม่ของออยฝ่ายหญิงเองไม่เชื่ออย่างที่ลูกสาวพูดออกไปอย่างนั้นอย่างน้อยแม่ของออยฝ่ายหญิง ก็ดูจะให้ความเป็นธรรมกับทางฝ่ายน้องจีโน่ที่พูดไม่ได้
ค่ะ
ก็อันนี้เรียนตรงๆนะพี่ยุทธ <coughs> วันที่ดูข่าวแล้วก็ที่คุณแม่ท่านพูดคำนี้ออกมาเนี่ย ภรรยาผมยกมือไหว้ ขอบพระคุณนะแม่ คืออย่างน้อยเนี่ย ในช่วงเวลาที่มันแย่งั้นเนี่ย ยังมีคนหนึ่งที่พูดความจริงขึ้นมา โน่เคยเล่าให้ฟังว่า พ่อเดี๋ยวหนูกลับมาเนี่ยอยากกิน ผมจำไม่ได้จริงว่าลูกอยากกินอะไรแล้วโน่ก็บอกว่าโทรไปหาออย บอกออยบอกให้แม่ทำให้โน่กินหน่อย พอวางสายจากผมถามโน่ เขารักหนูขนาดนั้นเหรอ โอ๊ยหนูเขาชอบหนูอะไรเงี้ย คือเรารู้ว่าอย่างน้อยเนี่ย การที่ลูกเราเข้านอกออกในบ้านใครแล้วผู้หลักผู้ใหญ่เขาเนี่ยเอ็นดูหรือรักใครเนี่ยเราก็อุ่นใจเราก็วางใจ
ข้อมูลนี้ก็เพื่อจะบอกว่ามันไม่ได้แปลว่าไม่ได้คบหากันหรือโน่จะไปหลอกมาที่ห้อง ของจีโน่ที่บ้านแล้วก็ลงมืออย่างที่ถูกกล่าวหา รวมถึงคอมพิวเตอร์ที่บ้านเสีย
ค่ะใช่
จีโน่บอกไม่ได้พูดไม่ได้ แต่คุณพ่อไปตามรอย
ใช่ครับ พอหลังจากวันนั้นที่เขาออกมามอบตัวแล้วก็ให้สัมภาษณ์กันออกไปแล้วก็จุดประเด็นเรื่องข่มขืนขึ้นมาแล้วก็จุดประเด็นเรื่อง การที่เขาไม่ได้ไตร่ตรองวางแผน
ไม่ได้วางแผน
ผมลงไปจุดเกิดเหตุเพราะผมว่า ข้างถนนเนี่ย ในที่โล่ง การที่สูบน้ำมันขึ้นมามันต้องมีพิธีติดต่อมันต้องถ้าพี่ขับมอเตอร์ไซค์มันต้องเยอะต้องเปิดเบาะต้องอะไร มันต้องมีสักคนที่เห็น ผมเดินยกมือไหว้ถาม แล้วตลอดแนวตึกที่อยู่ฝั่งตรงข้าม ถามเขา
ว่า
เห็นไหมครับเห็นอะไรบ้างไหมครับพี่เป็นร้านมอเตอร์ไซค์ท่านหนึ่งท่านพูดกับมอเตอร์ไซค์รับจ้างวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างตรงนั้นบอกว่า เหมือนกับเป็นโจ๊กกันนะเรื่องคุยเล่นหลังจากเหตุการณ์นั้นก็ดีนะเนี่ยที่ มันถือน้ำมันที่ราดเนี่ยเป็นน้ำมันเหลือง ถ้าเป็นน้ำมันเขียวจะถามว่าซื้อจากร้านคุณเพราะเขาขายน้ำมันขวดเป็นน้ำมันสีเขียว ประมาณว่าเขาอ้างมาว่าเนี่ยกัดมาซื้อน้ำมันที่ร้านไปเผาโน่นหรือเปล่าพอพูดคำนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยผมตามหาร้านนี้ทันทีเลย ร้านไหนครับพี่ แล้วพี่เห็นอะไรมั่งเห็นไหมว่าเขาสูบแล้ว เขาเห็นว่ากัดเนี่ยมาจอดรถมอเตอร์ไซค์ห่างจากป้ายรถเมล์ประมาณ20 เมตร
จอดห่างออกไป20 เมตร
ห่างจากป้ายรถเมล์20 เมตร มันจะเป็น location ที่ว่า ป้ายรถเมล์ แล้วก็ที่รกร้างแล้วก็ตรงนั้นที่เขาจอดซึ่งมันไกลกันแล้วก็วิ่งกลับมาเข้าไปหลังป้ายรถเมล์ แล้วผมถามพี่แล้วพี่เห็นเขาประมาณว่าซ่อมรถ ประมาณว่าเปิดใต้เบาะหรือว่าทำอะไรอย่างนั้นไหมคือไม่มี ลงจอดรถแล้ววิ่งไป
จอดรถห่างจากจุดเกิดเหตุ
ประมาณ 20 เมตร
ประมาณ 20 เมตรจอด
จอดเสร็จ
คือระหว่างทางก็เป็นพงหญ้าก่อนจะถึงแล้วก็วิ่ง
ใช่ เขาวิ่งไปหลังป้ายรถเมล์
เข้ามาหลบหลังป้ายรถเมล์
แต่ออยเดินมาที่นั่งที่ศาลาที่ป้ายรถเมล์
เพราะมาด้วยกันนี่แหละ
ใช่
มาด้วยกันค่ะ
ออยเดินมานั่งที่ป้ายรถเมล์ ในนี้วิ่งเข้าไปหลบข้างหลัง
ไปข้างหลัง ใช่
โดยไม่มีใครเห็นว่ามีการเปิดเบาะสูบน้ำมันออกจากมอเตอร์ไซค์
ใช่ใช่ใช่
ก็แปลว่านี่สันนิษฐาน น่าจะเตรียมมาแล้ว
ก็จะเป็นดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ไม่ไปชี้แนะเขาดีกว่าไม่ไปชี้นำเขาดีกว่า ครับ
นะอันนี้เป็นอีกข้อหนึ่งที่คุณพ่อ
อันนี้เป็นแค่ผมสงสัยแล้วผมก็ตอบตัวเองแค่นั้นเอง
ขอโทษนะฮะไม่ได้ถามลูกใช่ไหมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่ค่ะ
ไม่ฮะคือ ไม่พยายามจะพูดให้ได้ยินด้วยไม่พยายามจะให้ใครพูดถึงด้วย
แค่นี้ ใช่ไม่อยากให้เขาเจ็บปวด
แต่ถึงจะถามเขาเนี่ยเขาคงไม่ได้จะตอบอะไรแต่เป็นประโยคเป็นรูปเป็นคำ แล้ว
กระทั่งวันสุดท้ายที่เขาไปเขายังพูด เขายังไม่รู้เลยว่าออยอะ ลวงมา
ผมเคยคุยว่าถ้าลูกผมจากไปในแบบนี้เนี่ยดีนะ พอลูกจะไม่รู้แล้วจะไม่ต้องโกรธจะไม่ต้องอาฆาตใครเลย ว่าตัวเองโดนหลอกโดนคนที่ตัวเองรักเนี่ยหลอกมาแบบนี้ แล้วจะ
อ๋อก่อนที่จะมาพบ
ใช่ก็เขา
เหตุการณ์นี้เนี่ย
ใช่โน่ไม่รู้เรื่อง โน่ยังคิดว่า เขาให้สัมภาษณ์กับพี่เบิร์ตในคลิปว่า พอดีผมนัดกับแฟนเอาไว้แล้วก็แฟนเก่าเขามาเจอพอดี เข้าใจว่าเขามาเจอพอดี
นี่คือคลิปที่มีการแชร์กันนั่นแหละ
ใช่ค่ะใช่
ใช่เป็นคำพูดของโน่
ซึ่งมองมุมถึงก็เป็นเรื่องดี ถ้าเขารับรู้แต่ว่าเขานัดแฟนเอาไว้แล้วแฟนเก่าแฟนมาเห็น
ใช่
ใช่
ก็เลยก่อเรื่อง
ใช่
โดยไม่รู้ว่าแฟนคือออยเนี่ย
แต่ผมว่าเขารู้ครับผมว่าเขารู้แล้วเพราะว่า ระหว่างที่รักษาตัวเนี่ยโน่มีเวลาที่จะ ไต่ตองอะไรเยอะใช่ครับ
ไต่ตอง
คือหลังๆผมเริ่มคุยกับภรรยาแล้วว่าตอนเนี้ยที่อยากเห็นมากที่สุดก่อนเลยนะอันดับหนึ่ง อยากได้ยินลูกพูด อยากจะรู้ว่าลูกคิดอะไรอยู่ เราจะได้ คลีนความคิดนั้นให้มันถูกต้องถ้าเขาคิดอะไรที่มัน ไม่ถูกต้องอะไรที่มันแย่อะไรที่มันลบเนี่ยเราจะได้เข้าไปแก้ตรงจุดนั้นผมอยากจะรู้ว่าลูกคิดอะไรก่อนจะรู้ว่าไอ้ที่เจ็บปวดข้างนอกเรารู้แต่ไอ้ที่เจ็บปวดข้างในเจ็บปวดเรื่องอะไรแล้วก็ห่วงว่าลูกจะคิดสั้น คือทุกวันเนี่ยผมจะบอกว่าเมื่อไหร่จะได้ถอดได้ทีนะ แล้วก็อยากฟังเสียงลูกด้วย ลูกผมเป็นคนที่เรียก แม่จ๋า พ่อจ๋า
นี่คำเรียก
หนู
เรียกตัวเองว่าหนู เรียกแม่ว่าแม่จ๋า เรียกพ่อว่าพ่อจ๋า
คิดถึงคำนี้มาก
ก็ไม่คาดคิดนะว่าเขาจะจากไปจริงๆใช่ไหมคุณแม่
ใช่ค่ะไม่คาดคิด ไม่คาดคิดเพราะว่าไปทุกวันก็ อยู่ในระดับที่ยังโอเคอยู่
ไม่เคยคิด
84 วัน
ผมเลยบอกพี่ยุทธไปว่าผม มองอนาคตแล้วไง ผมเริ่มมองแล้วว่าลูกผมจะเป็นและอยู่ยังไงหลังจากที่เขาออกไปแล้ว
ถ้าดูบ้านต้องดูตึกแถวละ
ใช่ครับ
มือขอให้มือขวาอยู่ได้นะจะได้ช่วยตัวเองได้
ใช่ครับ ก่อนออกไปทำงานนะพี่ยุทธผมจะเป็นคนที่บูชาเสด็จเตี่ย ก็จะอาราธนาท่านทุกเช้าที่ผมขอเนี่ย ขอให้ท่านคุ้มครองนานาขจรกิจเลิกไทยผู้ชายผม ขอให้คุณหมอตัดนิ้วเขาน้อยที่สุด
อืม
ขอแค่นั้นจริง ตอนนั้นเราคิดว่าลูกเราต้องรอดแล้วอยากให้เห็นลูกกลับมาเนี่ย สามารถจับช้อน เข้าปากได้ เพราะถ้าเขารอดกลับมาแล้วจับช้อนเข้าปากเองไม่ได้ผมกับภรรยาจะตายได้ยังไง มันต้องเราต้องอยู่ป้อนข้าวลูกเราจนอายุเท่าไหร่
อืม
เนี่ยมันต้องลุ้นอย่างนี้ทุกวันขออย่างนี้ทุกวัน
มันเจ็บปวด มีหลายคนที่เขาบอกว่าให้ทำใจ เขาก็บอกให้บอกกับน้องไปว่าบอกลูก ว่าให้ไปเกิดใหม่มาเป็นลูกเราอีก
มีคนบางคนบอก
ค่ะเขาก็หวังดีก็คือเขาก็อยากให้เรา
อืม
เผื่อใจไว้ด้วยเผื่อน้องเป็นอะไร
อืม อืม
เราก็เลยบอกว่าอ๋อเราไม่เผื่อใจ
อืม
เรามาทุกวันเรามีความหวังทุกวัน
อืม
วันไหนที่ลูกรู้เรื่องหัวใจเราอะมันก็จะพองโตพองพองแต่วันไหนที่สภาพลูกอะมันแย่มันก็จะฟีบ มันเหมือนกับมันหมดเรี่ยวหมดแรงแต่ก็ต้องสู้ต่อ
วันที่ดีเป็นยังไง
ก็ลูกลืมตาลูกตื่น
พริบตา
กระพริบตาพยักหน้าอะไรอย่างนี้
ยิ้มได้เบหน้าได้ร้องไห้ได้ใส่หน้าได้นั่นแหละอาการดี
คือตอบสนอง
ค่ะใช่
แล้ววันนั้นเนี่ยแม่เขาจะบอกว่าพ่อ
เวลา อืม
หาอะไรอร่อยๆกินกัน
อืม
นั่นแหละครับคือวันนั้นแหละคือวันที่ดีของเรา
แค่นั้นแหละ
แค่นั้น
คือดีที่สุดละ
ใช่
ใช่ค่ะใช่ให้เขาตื่นอ่ะเขาลืมตาคือเขาเห็นตาเขากับตาเราคือจ้องกันคือใช่แล้วคือนี่ลูกเราถึงสภาพ หน้าคือมันไม่ใช่แต่คือดวงตาเขาคือมันใช่มันลูกเรา
มีแต่ดวงตานั่นแหละที่เราจำเขาได้จริงๆนั่นแหละคือดวงตาที่เราเห็นมาตลอด18 ปี
หน้ามันไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะจมูกไม่มีอะไรเหลือแล้ว
แล้ววันที่หัวใจฟีบล่ะคือเขาดูไม่ดีไปยังไง
ก็เขาไม่รู้สึกตัว
อืม
ค่ะเขาไม่รู้สึกตัวเรียกไม่ตอบสนองไม่อะไรเลย เหมือนกับค่อนข้างแย่เพราะว่าไตวายแล้วของเสียมันอยู่ในร่างกายเยอะ
สะสม
ลืมตาตลอดเวลาอยู่ประมาณ5
สะสม
วันนะพี่ สรุปแล้วก็คือ คุณหมอบอกว่าอ๋อตาตึงนะอะไรเงี้ยแต่ว่าท่านพยายามที่จะซอฟอารมณ์เราแต่จริงๆแล้วไตวายอยู่ ของเสียไม่ขับ แล้วท่านก็เลยบอกต้องฟอกไตแล้วล่ะ
อืม
ซึ่งพอได้ยินคำว่าฟอกไตนี่ก็ หัวใจก็ตกไปเหมือนกันแต่คิดว่าอะไรก็แล้วแต่ขอให้ลูกเราดีขึ้นดีขึ้น
ช่วงวิกฤตที่สุด84วันหนึ่งคือช่วงแรก ต้องให้มันผ่านช่วงแรกไปให้ได้
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
ไม่มีการติดเชื้อรักษาเฉพาะหน้าถูกไหมฮะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ก็คือ
มันไม่มีช่วงดีที่สุดพี่ยุทธมันมีแต่ว่า มาจากอาการ 63% แย่ แล้วก็พบเชื้อราแย่ หมดจากเชื้อราไปพบแบคทีเรียแย่เพราะดื้อยาหมดจากแบคทีเรียไปแย่เพราะไตวายหมดจากไตวายไปตายเลย
อืม
ไม่มีตรงไหนที่มันไม่คือผมบอกพี่ยุทธว่าเนี่ย ผมภรรยาผมเนี่ยน้ำหนักลงไปประมาณ10 กิโลผมลงไป14 กิโล
น้ำหนักพ่อแม่เนี่ยนะ
ใช่ เธอ ต้องไปทำงานแต่เช้าเพราะว่าบริษัทเขา เราจริง
อืม
เป็นเจ้าของเขาเป็นคนน่ารักมากให้ภรรยาผมเนี่ยทำงานครึ่งวัน
อืม อืม
แล้วคุณไปดูแลลูกผมจ่ายเงินให้คุณเต็มเดือน
อืม อืม
คุณไปดูแลลูก ถ้าวันไหน รถไม่ติดไปถึงโรงพยาบาลได้ภายในประมาณสักบ่ายสองโชคดีได้กินข้าวเช้าที่โรงพยาบาลตอนบ่ายสอง
อืม
นะฮะ แล้วถ้าวันไหนคุณหมอตอนเย็นพูดว่า วันนี้อาการลูกดี เธอจะมีอารมณ์กินข้าวตอนเย็นถ้าได้กินข้าวกลางวัน2 มื้อ แต่ถ้าวันไหนเย็นไหนคุณหมอพูดว่าอาการลูกไม่ดีซื้ออะไรมาก็กินกันไม่ลง
แต่แม่ยังมีความหวังตลอด
มีความหวังค่ะ
ไม่ได้คาดคิดไม่เคยที่จะยอมแพ้มาตลอด84วัน
ค่ะไม่
จนกระทั่งคืนนั้นแหละ
เคยยอมแพ้
เมื่อบอกกับจีโน่ไปว่า ไม่ต้องรักษาสัญญาแล้ว
ค่ะ
เพราะมัน
คือเห็นลูกแล้ว เขาทรมานมากอะค่ะ
อืม
ทรมานมาก
เราใจดำมากถ้าจะยื้อเข้าไปครับ
อืม
คือถึงจะเห็นต่อหน้าว่าลูกเรา ไปเถอะลูก
ครับ
แต่ว่า ไอ้การที่จะพูดคำนี้ออกมา จากปากเรา ผมเห็นกับตัวนะ ผมบอกแม่เธอเป็นคนให้ชีวิตเขากลับมาเธอเป็นคนให้เขาออกมา เธอตัดสินใจแล้วกัน ไม่ใช่ว่าผมแมนนะ
ไม่ ทำไม่ได้
ไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้พี่
คิดอาจจะคิดแต่ว่าให้พูดออกไป
พูดออกไปจากปากไม่ได้จริง พูดจากปากไม่ได้จริง จนสุดท้ายแล้วเนี่ย ต้องยอมอ่ะผมยอมแพ้
อืม
ผมจะใจร้ายเกินไปอ่ะ
อืม
เจ็บปวดแล้วพี่ยุทธที่จะพูดคำว่า ปล่อยให้ลูกผมไปเลย เจ็บปวดมากๆพี่
แม่ เป็นคนบอก
ค่ะ
คุณแม่ซึ่งไม่เคยออกมาพูดอะไรก่อนหน้านี้
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะเพราะว่าอยากจะดูลูกอย่างเดียวคือไม่อยาก จะรับรู้เรื่องอื่นนะคะ
แต่ไปเจออะไรมาเยอะเหมือนกัน
ค่ะ
มีอะไรอยากจะบอกไหมมีอะไรอยากจะเล่าไหม
ก็บอกเรื่องดีๆที่เราได้เจอในระหว่างที่แย่ๆดีกว่า ผมว่ามันจะแย่เกินไปอะถ้าเราจะพูดแต่เรื่องแย่ๆ ก็ในมุมที่แย่ของเราเนี่ยเราได้เจอคนดีๆเราได้เจอน้ำใจที่แบบไม่คิดว่าจะเจอ ต้องขอบคุณคุณนงนุชเขมโยธินเป็นท่านที่ให้ลมหายใจลูกผมมา84
อืม
วัน เพราะเธอเป็นคนติดต่อประสานงานเรื่องโรงพยาบาลให้
อืม
จะมีพี่โจ้อีกคนหนึ่งที่ผมยังไม่เคยคุยกับท่านเลยแต่ท่านเป็นคนที่ช่วยเหลือให้โน่ได้ พักที่รามาถึง84 วัน
อืม
ให้ผมได้มีโอกาสได้ ได้อยู่กับลูกอีก84 วัน แล้วก็ คุณหมอ พยาบาล บุคลากรทุกท่านของรามา ผมว่าได้ทุกท่าน ท่านเป็นคนดีจริงๆแล้วก็ burn unit ของรามาทุกท่านน่ารักที่สุด ที่อยู่ได้ส่วนนะพี่ยุทธ จาก แฟนเพจ น้องจีโน่ลูกพนุแม่แนนนี่แหละคือทุกคนเนี่ยบางวันเนี่ย เราแย่มากๆอะแต่พอเรากลับมา แพรถามว่าทำไมเราต้องเอาเวลาไปสนใจกับเรื่องพวกนี้ด้วย แต่ผมก็ไม่บอกหรอกว่า มันให้กำลังใจอะ
สำคัญมาก
แล้วผมคิดว่าวันหนึ่งเนี่ยอยากจะให้ลูกเห็นว่ามีคนรักเขามากแค่ไหนคืออยากให้ลูกเห็นตรงเนี้ยแล้วอยากให้เขาตอบกลับไปแต่สักวันหนึ่งผมเก็บทุกอย่างเอาไว้หมดเลย
คู่กรณีกัดกับออยเคยติดต่อมาไหม
ไม่เคยครับ ไม่เคยเลย ไม่เคยเลย มีพี่สาวเคยติดต่อมาช่วงที่โน่ แรก
ใช่ค่ะก่อนที่น้องสาวเขาจะ
ๆโดนจับ
โดนจับ
แต่หลังจากที่โดนจับแล้วแล้วก็อะไรแล้วเนี่ย ไม่มีการติดต่อกลับมาสักทางหนึ่งจากใครสักคน ก็ถึงได้อยากบอกว่า ถ้าโกรธโน่หรือว่า ถ้าเกลียดโน่มาให้อภัยเขาหน่อยเถอะ ค่อยได้ไปอย่างหมดห่วง
ที่พ่อพูดจริงๆไม่ต้องสำนึกก็ได้
จริง ไม่ต้องก็ได้ก็
คิดยังไงเชื่อยังไง
คุณเชื่อยังไงคิดยังไง ก็ถ้าโกรธเกลียดเขาก็ให้อภัยเขา ไหนๆเขาเสียไปแล้วอโหสิเขาก็ได้ แต่ในเรื่องของสังคมหรือคดีก็เป็นกระบวนการไปแต่ตรงนี้ที่อยากขอ
ก็ว่าไปตาม
แล้ว ผมก็พูดออกทีวีนี่นะก็ขอพูดเลยว่า เขามาเถอะ มาอย่างสบายใจและกลับอย่างปลอดภัย
พ่อกับแม่จะดูแล
ต้องเป็นอย่างนั้น
ให้มาที่งานศพ
ต้องเป็นอย่างนั้นครับ
ซึ่ง
จะต้องมาแล้วไม่มีใครไปต่อว่าหรืออาจจะมีสายตาอันนี้ผมไม่ห้ามแต่ว่าจะต้องไม่มีใครไปแตะต้องเขาเพราะเขามาตามที่ผมขอ
โน่จะเผาวันพุธ
ถ้าเขาจะมา ใช่ครับ
ใช่ค่ะเผาวันพุธ
เกิดเลยเวลาอยู่นิดเดียว คุณแม่คิดอย่างนี้เหมือนกันไหม
ถ้าชาติหน้ามีจริงอ่ะถ้าเขาต้องตามไปแล้วต้องมา ผูกพันหรือมาอะไรกันอย่างนี้คืออยากให้ตัดกันแค่ชาตินี้ให้จบกันแค่ชาตินี้
ขอในแง่มนุษยธรรมนะ ขอในแง่ที่คุณ กระทำหรือคุณถูกกระทำก็แล้วแต่ เราอาจจะมีความโกรธหรือความ คิดที่ไม่ตรงกัน ในเรื่องหลายๆเรื่องแต่ ในจุดของคนที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ย เขาชดใช้ไปแล้วไม่ว่าเขาจะทำอะไรผิด หรือว่าเขาจะผิดหรือไม่ผิดก็ตามเขาชดใช้ไปเรียบร้อยแล้ว ชดใช้ด้วยความเจ็บปวดทรมาน มากๆเพราะฉะนั้นสะสมแล้วถ้าคุณโกรธเขามันน่าจะสะสมแล้ว
อภัยเขาเถอะถ้าคุณเชื่อคุณคิดอย่างนั้นจริงๆ
ใช่ ใช่ผมให้เกียรติเขาไง ผมให้เกียรติในความคิดเขา เพราะผมขอร้องเขา
จากนี้ไปอยู่ยังไงคุณแม่
ยังไม่รู้จะอยู่ยังไงเลยค่ะ วันแรกก็ตื่นมาก็ยังงงว่ามันใช่เรื่องจริงหรือเปล่า ยังงงตัวเองอยู่
คือวันแรกผมคุยกับเขาสองคนว่าอยากไปโรงพยาบาล
คือชีวิตมัน
เราอยากไปโรงพยาบาลเพราะเราไปโรงพยาบาลเราได้เจอลูก
ใช่
คุณพ่อเชิญฮะถ้าอยากจะพูดอะไร
อยากให้คนในสังคม หันมามองกันนะฮะว่า จริงๆแล้วปัญหาสังคมที่เกิดกับ บ้านหลังเดียว ครอบครัวแค่3คนแต่วันหนึ่งเนี่ย ผลของมัน หรืออะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันกลายเป็นขยายวงกว้างคนหลายๆคนเริ่มมาสนใจเริ่มมามอง เริ่มมาวิพากษ์วิจารณ์กัน ดีครับผมรู้สึกว่าเป็นสังคมการเอื้ออาทร
ครับ
คนที่ไม่รู้จักกันมาก่อนคนที่อาจจะเดินบนถนนแล้วเดินสวนกันไปก็แล้วแต่แต่เขา มีน้ำใจที่จะมาถามไถ่ ผมว่าตรงนี้เป็นเรื่องดีเรื่องเดียวที่ผมเจอใน ช่วง80กว่าวันนี้
ครับ
แล้วก็ขอบพระคุณ น้ำใจของทุกๆท่านของทุกคนที่ผมเอ่ยชื่อไปหรือไม่ได้เอ่ยชื่อทุกคนทราบอยู่กับใจว่า ท่านดีกับโน่ยังไง
ครับ
ท่านหวังดีกับครอบครัวยังไงผมขอบพระคุณจริงๆ
ครับ ช่วงที่แม่บอกกับโน่ว่าไปกับลูกไม่รักษาสัญญาและเมื่อเขาไป ขออนุญาต เมื่อเขาจากไปแล้ว
ค่ะ
แม่เขาไปบอกเขาว่ายังไง
ก็ขอให้เขาไปสู่ภพภูมิที่ดี หนูเจอแสงสว่างตรงไหนให้หนูไปตรงนั้น ไปสู่สิ่งที่ดีๆไม่ต้องห่วงพ่อกับแม่ อยากให้ลูกไม่อยากให้ลูกเสียใจอะค่ะอยากให้ไปแบบสบาย
ไม่ต้องห่วง
ค่ะ
พ่อกับแม่อยู่ได้
ค่ะ
เสียใจด้วยอีกครั้งนะครับ ขอบคุณนะที่มาเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีครับ